ได้กินอยู่
กินนี่หยังวะ
เออ
กินคือไอ้น้ำปลานี่ไหม
โลได้
เฮ้ย
ก็อยู่ ข้าขวมเอ้ยกูก็ตกใจหมดกูก็ได้
โอ้ยก็
มันกินกันมันแยกบ่ออกเลยไหนกินน้ำปลาไหนกินไอ้นี่
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
กินเดียวกันกินดอกเข้มๆมา
เฮ้ยยุงกัดปากยุงกัดปาก
อุ้ย เออ
โอ้ย
มันบ่ออกเลยเนี่ย
โอ้ยตอนนี้ก็ตอมแล้วบ่รู้สิตอมอันนี้รู้สิตอมหอยเนี่ย
เจ้ากินเจ้ากินเป็นบ่เนี่ย
กินเป็น
บ้านเจ้าเอิ้นว่าหยัง
หมู
ฮะ
ว้าย
โอ้ยหมูนางลงดีๆกล้องบ่เห็นมันเห็น
มันมองบ่เห็น
หมูบ้านเจ้ามัน
แต่หัว
อ๋อมองบ่เห็นมองบ่
เป็นจังซั่นติเดี๋ยวนี้
มันเห็นแต่หัว
เห็น
มันบ่แม่นหมู
เนื้อ
เออสิ้นดิบ
เฮ้ยทายไปนั่น
สิ้นดิบ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel กับอาจารย์อ๊ฮดหลอยสี
ครับผมสวัสดีครับผม มื้อนี้มี มือกุกมาซอยอีกแล้วมาซอยอีกแล้ว
มือกุกมือกุก
มาซอยซอยเนี่ยจิ้มจุ่มอีกแล้วครับผม แต่ว่า
เอาแนะนำตัว
ได้กิน
อ๋อสวัสดีจ้าซื้อกุ๊บกิ๊บค่ะ
กุบกิบ
แมน
บอสซื้อยังเกาหลีกินสิ้นเป็นวะ
กินเป็น
ซื้อเป็นตะเสียบแต่ซื้อเป็นตะกรอบแต่
เอา กันกินสิ้นมาเป็นก็เอา
เอากันจะเป็นจังซี่เด้อสำนีพอดีบ่ล่ะ
เฮ้ย
เอ้ามาแมนติ
มันต้องปอกอย่างซี่
ต้องปอกก่อนตัวเนาะโอ้ยแต่กินแจกข้าวก็ได้
มันต้องเอาทั้งไหน
โอ้มันต้องรวยลายรวยลายนี่ดู
เป็นไงไอ้
สวัสดีครับเอาสวัสดีอีกที่หนึ่งยังเป็นทางการมื้อนี้ก็ได้ดารานางเอกนักแสดง
รสชาติดีอ้าวครับเอาเอา ครับมี
มาจากไสบูบ่ฮู้แล้วก็บ่มีไผฮู้ว่าเพิ่นมาจากไสกุบกิบเนาะครับอาจจะเห็นได้หลายๆเรื่อง เพิ่นว่าเพิ่นหลังจากที่ถ่าย เอ็ม วี เสร็จเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนมักกินจุว่านะ
อืม
กินเป็นบ่เดี๋ยวจะเป็นช่วยกิน พ่อออด เจ้าสิกินจุให้กินหยัง
สิ
กินปีพุ่นแล้ว
เป็นยังไง
มา เป็นไงรสชาติ
แซ่บ
ว้าตัว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยุง <laughs> อู้เลือดเออเสียดเล่าแหละ
เลือด เลือดออกเลย
สดแห้งเลย
เอาพี่น้อง ซอยที่
มาเลยสิซอย
เฮ้ย
นี่เอาตัวนี้ตัวซุกซุก
อันนี้เนื้อ
เอาไหน
เอาตัวนี้ลวก
อันนี้เนื้อพ่วง
ซอยอันใด
ซอยอันสุกก่อนก็ได้ข่อยบ่กินดิบข่อยกินแต่แนวอื่นดิบๆ
ซอย
มื้อนี้ก็สีกินคือปลาแดกก็ได้แล้วนะ
เนี่ยก็หอม
นี่จ้า
โอ้ยแมงวัน จานว่าเจ้าสี่แมงวันคือสี่สี่คนมื้อนี่
จากสีแมงวันของเรามันหลายไปเนี่ย สี่คนสีมาได้ก็ได้หรอก
เอาพี่น้องกินก่อน
เบิ่งก็หูเลยว่าเฮ็ดกับข้าวเป็นบ่
อืม
ผู้ใดก็รักผู้ใดก็หลงเบิ่งซอยเนื้อ ซอยเนื้อบ่ถนัดแต่ซอยแต่ซอยผู้ชายถนัดถนัดเด้
ซอยทีทีใช่ไหม
ทีทีเลย
ไป
อืมเดี๋ยวกินก่อนนังซอย
งอ
หุ่นบอกแล้ว
เอานี่เอานี่เอานี่ให้จานอด
ซอยเลยติบ่มันมันบ่เอาอ๋อนี่ของอาจารย์ออดติ
เนี่ยตับสดๆเนี่ย
ป้า
เจ้าเลือกซอยเอาเลยจะมากันเลย
กินได้เบิด
เจ้าต้องกินน้ำเด้
ได้เลย
บ้าพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็น อีนี่เป็นปอบ <laughs> ขอโทษนะบ่แม่นครับนี่แหละเป็น
ตอนนี้ไงลูก
ตอนใหญ่ๆติ
ลูกอีสานตัวแท้แม่นบ่เป็นคนจังหวัดใด
แมนเป็นคนเป็นคนร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำจ้ะ
อำเภอใดร้อยเอ็ด
จำบ่ได้ลืม
โอ้ยอยากไป
ป
เพราะว่า
ร้อยเอ็ด
าดลืมไปบ้านเจ้าของ
เพราะว่าบ่อีแม่อีแม่เป็นแล้วก็เป็นลูกอีแม่
ฮะ
งงบ่
เออก็หูอยู่ว่าอีแม่เป็นก็เป็นลูกอีแม่ล่ะ
เอานี่เอาซิมึงข่อยอยากไปร้อยเอ็ด
นี่เด้อ
ข่อยอยากเซ็ต เวลาเอ็ดเดี๋ยวเซ็ต
บ่ บ่ต้องฮอดร้อยเอ็ดดอกก็เซ็ตได้คือกันล่ะ วิธีการ
นี่แม่นี่แม่สัน
เอาวิธีการกินที่ถูกต้องก็โต้ยเขามา
นั่นนั่น
อ๋อ
อ๋อนี่ลูกอีสานตัวจริงนะพี่น้อง
ตับเด้อเนี่ยเด้อ
อ่าอ่า
โอ้ ได้ยินเสียงก็อิ่มละ
อืม
ปอบชัดๆข่อยยังบ่กล้ากินนะเอา
เป็นจังได
อืม ให้อาจารย์ออซิมก่อนเอานี่ตอนนี้ตอนนี้
หืม น้อยโพดเอาตรงมันต้อง หกคูณสี่พี่
หืม
นี่
เออแบบนี้ดิ หืม
อือหือมาพี่น้องมากินน้ำกันครับ
หืม
มื้อนี้ซอยจุ อือหือ
เออ เลือดเขาข้อไหม
มา นี่
เอ๊ะบอกกูแล้ว
หืมเจ้าซอยก็ตับหวานให้จานออด
เอาตับข่อยบ่
หืมเดี๋ยวจะตับเจ้าข่อยกินก็ข่อย
อืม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 
เอา
ซอยตับ
โอ้ เนื้อสดๆเนาะเนื้อพ่วงพี่น้อง
อืม
โอ้ยุ่งกับไร
อ่ะ
อืม
ป้อนอาจารย์ออดก่อน อืม
อืมของหมัก
อ๋อ
อื
เฮ้ยอย่าไปดูดนิ้ว
มดูดกันด้วย ดูดทอดนิ้วเป็นยังไง
มีรสชาติดีนะ
โอ้เจ้านี่บ่ไหวเด้อนี่เจ้า
อืม
อืมหวานเลยครับ
อือหือ
หวานข้นป่อน
เจ้าพิการวะเหรอ
นี่
นี่นี่ตับลวกก็ไม่ได้เนี่ยเพราะเลยกินตับลวกอืม
อ๋อนี่ตับ
อืม อืม โอ้ยุ่งกันหลายอิหยัง
เอ๊ะ ยุงกัดหนา
มาข่อยสิไล่ยุ่งให้
มันจะกัดนมกูเด้อ
เอ๊ะยุงกัดหนา
มันหลาย
ใส่ซิม
อาจารย์ออดสีไว้จังซี่ล่ะ
ขนาดว่าขั้นคำเนี่ยมีแต่ลูกข่อยหมดแล้วนี่เนี่ยใครเป็นพ่อพันธุ์หมด
ดีดีเพลินเพลิน
กินข้าวกับนม
แซ่บหวาน
เพลิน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 
เจ้ากินตาเบิ่งอ๋อ
ข่อยว่ามากินตับนี่
บ่
ข่อยมากินตับตับ
อือหือ
เก็บเก็บ อืม
อือหือ ผู้ใดเปิดเพลงเนาะ เป็นไงอาจารย์ออด ยินดีต้อนรับคนเข้าสู่อาณาจักรร้อยสี่
อืม
เจ้าคือสิบ่อยากไอ้
ส่วนหยัง
อันนี้เพิ่นเป็นพยาบาลนะครับเป็นพยาบาลของไอ้ศูนย์บำบัดฟื้นฟูผู้ติดหีของเฮา
อืม
พยาบาลมาใหม่
เป็นหมอพิเศษพยาบาลพิเศษ
อาจารย์ออดคือสิบ่อยากไปไสแล้วบัดนี้
เฮ้ย
อือหือ
ย่ำใจอยู่นี่เฮ้ย กับมีจังซี่
อือหือ
นี่เสียอันนี้ให้
อันนี้เขาเอิ้นนี่หยัง
หืม
เครื่องใน
ลูกอีสานตัวจริงครับพี่น้องบ่ได้สวยซื่อกินได้ซุอย่างเลี้ยงง่าย
สามสิบกีบ หรือว่าผ่าขี้ริ้วครับ
อืม
อืม
เลียมือยังขนาดนี้ถ้าเลียสิเป็นขนาดใดล่ะ
อืม
ไหม บ่ว่ากับซ้ำนั่น พวกลิ้น
เคยเรียกบ่
พวกลิ้นดีคือหยัง
เคยเรียกบ่
ว้า สีบ่เรียซ้ำบ่ได้สี
อืม
น้องมันยังก็ต้องเรียกกัน
แซ่บ
สุดยอดเลยพี่น้อง
ถ้าให้เลือกกินอันนี้ก็กินน้องสิกินยัง
ฮะ
อืม
อันไหนแซ่บกว่ากัน
เอาน่องพี่แล้ว
ยังตั้งร่อง
<laughs>
เฮ้ย
พริกว่าแซ่บละทางกินนี่นะรับรอง
อือหือ
หนักกว่านี้อีกอืม
แม่นอยู่
เอา
สิ่งตลอดตอนนะผมมีแต่ตอนงามๆแล้วครับ
โอ้ยุงว่าผู้ใดเผาอย่างมัน โอ้ไรยุง
เออ อะไร
พี่น้องบรรยากาศยังมาแรงครับไรยุง
ว่ามันไฟใหม่ เอาตอนนี้เลยพ่อ
เออมันซอยอะไร
อืมไรยุง
โอ้โหกินแบบว่าตอน
จิ้มจุครับ
อืม
อืม
ตอนใหญ่อีดี
ครับ
อืม
อืม มันเนี่ยตับตอนยังไงนี่หนูสิป้อน
อืม
นี่คือตับนะคะ
ตับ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 
แลบลิ้นออกมา ลิ้นอีก
งับกันมาใกล้ๆเด้อ
อ่าค่ะ
อืม
อีกคำหนึ่งจ้ะ
อืม
อืม
เรื่องใดละอ้าปาก
ลงเลยบ่เนี่ย
แลบลิ้นยาวๆใส่ขอเช็คลิ้นเนี่ยจ้ะ
หืม
ขอเช็คลิ้นนะ อ๋อ โอ
โอ้
้
โกบให้ก็ได้
ยังฟง
ในบ่พริก
นะ โอ้ยงานนี้เสียเปรียบอาจารย์ออดว่ะ
อืม มามาป่อนป่อนทางนี้น้ำ
บัว
ย่างนมได้บ่เนี่ย
บอว่าฉัน
อืม
ป่อนผู้ป่วยหลอดเจ้าคอยจ้างเจ้ามาดูแลเพิ่น
ป่อนผู้ผู้ป่วย ผู้ป่วย
อ๋อ
กัด
อือหือ
โอ้ยซอยนะ ยุงกัด
โอ้ยยุ่งก็ได้เนาะ
เอา
ยุ่งกัดยังเป็นหย่อมแง่ๆ
การหัดไอ้
เอ้ยแต่ว่ายุ่งหลายเลย
การหัดแก้มเจ้า
ใส่ ใส่ใส่ อืม
อือหือ
ผาทุเฮียนเนี่ยนี่ บ้านคอยเอิ้นผาชีริ้ว
อืมนี่เพิ่นว่า ตับ
อืม สิ่งคนงามครับ
เอาขอป้อนเจ้าเบิ้งมาเนี่ย
สิ่งงามๆเลยบ่เนาะอืมเพื่อมัน
หืม
พญาวัดเอา
ก่อนตรงนั้น ทั้งนี้
อืม
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่า อืม
อืม
เป็นไง
แซ่บบ่
แซ่บนัว
แซ่บ
เอาอีกก้อนข่อย แซ่บแซ่บ
อืมอืมลวกแล้วเหรอ
หืมตัว
อืม อืม
อืม
รถนี่เขาบ่ลวกแล้วเนี่ย ผ่าถูเฮียนเนี่ยเขาเอิ้น
อือหือ
อืม ยุงอืม กูอยากเป็นยุงเด้อว่ะ อืม
เป็นจังได กรึบบ่อุ้ยอุ้ยแป๊บนึงค่ะ
พ่อเลย
นี่ขอโทษค่ะ
ยุงคือกัดเจ้าเดี๋ยวพญาวัด
จัก
ตัวหอม ระวัง
กินอีกจะคำนะ อีกคำหนึ่งเอาตับหวาน
นี่ตับ
อืม
เอาดิบๆก็ได้นะ อืม
อืมเนาะ
ยุ่งก็หลาย
เนี่ยก็หอม
มันก็ตอมแต่หมองเดียวเดียวยุ่งก็ได้
<laughs> อย่าวิ่งไปตอม
มันจะเกิดเป็นยุ่งคือวานแหละจะตอมหมองได้ก็ได้จะกัดหมองได้ก็ได้
อืม
อืมกินพร้อมกันบ่ทันขนาดนั้นแล้วอ่ะ
เอามา
<laughs> อ่า
โอ้พอแล้วเนี่ย
เนื้อกับขาวขาวเอาเลย
เฮ้ยอย่าเลย
ครับผมนี่กันกรุบกริบนะครับกะ ผู้ใดอยากติดตามทั้งไอจีก็ติดตามได้ทาง
G U B G I F T หนึ่งหนึ่งค่ะ
YouTube ล่ะ
กุ๊บกิ๊บ Channel
Facebook
สุรจนาสิริพาริชค่ะ
ครับผมกะยินดีต้อนรับเข้าสู่แก๊งร้อยสีนะครับนี่ก็สิเป็นแก๊งร้อยสีคนต่อไปร้อยสีคือกันเด้ผู้หญิงก็ได้ มันอยู่แก๊งนี้เราเป็นจังได
นี่ก็ไม่ก็ นี่ก็
มวน
รู้สึกว่า
บ่ธรรมดาคือกัน
ค่ะ
รู้สึกว่าปลอดภัยบ่
บอบอเลย
ระแวงไปมากที่สุด
โอ้ยบ่น่าถามเลยขนาดนี้แล้วบ่น่าถามเลยรู้สึกเหมือนคนคิงลุกตลอดเวลาไหม คือแบบตื่นตัวตื่นตัวนำเดินตลอดเวลาแบบว่าบ่รู้สิโดน
โอ้ยตื่นตัวขึ้นหยมหยาๆจังซี่
เออบ่รู้ว่าสิโดนย่ำใดอ่ะอ๋อ
อ่ะครับผมบัดนี้
เป็นแฮง
ผมกับทีมงานแก๊งร้อยสี่ก็สิกราบลาได้พี่น้องการกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพกะขอโทษขออภัยนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งของการแสดง
ครับผมอันนี้ ครับผม
และก็เป็นอีกด้านของนิสัยผมมิลิ
น้องนุ่งมันมาเล่นน้ำแต่ว่าขน้องว่านุ่งนี่เป็นแต่เบิ้งก็นี่ครับผม
บ่
เออหมู่น้องหมู่นุ่งอันนี้เพิ่นน้องนุ่งอยู่
อีหลีบ่ บ่แม่นน้องนุ่งแล้ว
อืม
ลูกหลานก็ว่าเนี่ยใจเย็นๆเฒ่าแล้ว
อุ้ยมีหนาเท่าอีกก็นี่
เนาะ
อืม
อ่ะกราบลาเพิ่นครับ
ครับผม มื้อนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับผม
ให้พรเพิ่นเด้อ นะครับผม
สร้างความสนุกเฮฮาให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซี
เดี๋ยวก็สิมีคลิป
ทุกคนแฟนๆทั้งหลาย
คลิปออกให้เบิ่ง โอ้ขอโทษนะครับคลิปออกให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเอามื้อนี้ครับกับก้าวเข้ามาสวัสดีครับ
โอ้ย กดสักโครกอีกเหรอ
สวัสดีค่ะ
ครับผมติดตามด้วยครับเด้อ